สวัสดีครับ เห็นว่าพวกเราทำแผนที่ไม่เป็นนะครับ ก็เลยบอกวิธีการทำแผนที่นะครับบ้านเราจนถึงวิทยาลัยนะครับ เพื่อง่าย นะครับ เพื่อง่ายต่อการที่เราจะสามารถไปทำเองได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนขั้นตอนการทำแผนที่ด้วย Google Map หรือ GPS ของเราเนี่ยนะฮะแบบง่าย นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับดูที่หน้าจอนะครับ ขั้นตอนแรกก็ไปเปิดนะครับ GPS นะครับ ไปเปิดที่ตำแหน่งเห็นไหม ขึ้นตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ จะมีสัญลักษณ์แสดงขึ้นมา ใครไม่มีต้องไปหาให้เจอนะ เปิดตำแหน่ง GPS เนี่ย นะครับคุณต้องมีเน็ตด้วยนะ เปิดมั่วไม่ได้ นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทุกคนไปหา นะครับ นี่ Map นะเห็นก็ว่า Map ไหม Google Map เนี่ยอ่านออกเนาะนะครับ กดเข้าไปครับ นะไม่ต้องตกใจครับ กดเข้าไปจะเห็นตำแหน่งของเรา นะครับนะแล้วกดที่ค้นหาครับ ลองค้นหา นะครับ แล้วก็ พิมพ์นะฮะวิทยาลัยการอาชีพวิเชียรบุรี นะครับวิทยาลัยมันมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็กด เพิ่มตำแหน่งเข้าไปครับ ปึ้ม เห็นไหมครับ จากนั้นนะฮะไปที่เส้นทางครับ เส้นทางมันจะบอก มันจะมีให้เราเลือกปลายทางเป็นวิทยาลัยการอาชีพวิเชียรบุรี ส่วนต้นทางคือตำแหน่งของเรานะครับ เราสามารถที่จะไป เลือกตำแหน่งของเราได้นะครับ ก็ไปเลือกที่ตำแหน่งของคุณ เห็นไหมครับ นี่คือตำแหน่งของคุณ จากนั้นก็เลือกรูปรถนะครับ1 นาทีมีมอเตอร์ไซค์รูปคนรูปรถให้เลือกรูปรถยนต์นะฮะ เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับ จากนั้นเราก็ capture หน้าจอนะครับ capture หน้าจอนะครับ ออกมานะครับ แล้วก็ส่งนะครับผมใน Facebook นะครับสำหรับบุคคลที่ยังไม่ส่งแผนที่มาให้ผมนะครับ ครับขอบคุณครับที่รับ ชมวิดีโอชุดนี้นะครับไว้คราวหน้าเดี๋ยวเราคุยกันใหม่ นะครับ